ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ แล้วก็ในคลิปนะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ หรือจะแอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่วงแรกนะคะ กวางจะเปิดถึงสถานการณ์เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดไปเนี่ยตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ ไม่แน่คำทำนายในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้นะคะ ท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะ ฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่4ไม้ค่ะ ตามด้วย 8 ดาบค่ะ แล้วก็ Emperor นะคะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ สามารถดูวันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือไม่นะคะ เขาคนนี้ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอายุมากกว่าคุณค่อนข้างเยอะก็ได้นะ หรือว่าเขาคนนี้ ทำงานในสายงานราชการอะไรแบบนี้นะคะ ดูจากไพ่3ใบนี้นะคะ เหมือนคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดเลย สถานการณ์ที่รู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ แต่กวางจะแบ่งเป็นสถานะอย่างนี้เนอะอ่ะคนโสดก่อนนะคะ ในตอนนี้ที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวของคุณก็ได้ ที่อาจจะกดดันให้คุณแบบมีคู่ มีแฟน สร้างครอบครัวนะคะ หรือว่าเขาอาจจะกดดันโดยการที่แบบ แนะนำให้คุณรู้จักใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกสเปคเลย รู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ มันมีความกดดันแบบนั้นเนอะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า หาคู่อ่ะมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆเนอะมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆที่เจอคนที่ถูกชะตา คนที่ลงล็อกหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยยิ่งแบบกดดันเนอะ อ่ะ มาดูต่อนะคะในสถานการณ์ที่สถานะ ที่มีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความอึดอัดใจมาจากคนรอบข้างค่ะ คนรอบข้างที่ไม่ใช่เขากับคุณเนี่ยไม่ใช่คนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องเพื่อนที่ทำงานหัวหน้าหรืออะไรแบบนี้นะคะมีความกดดัน คุณกับเขานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไปเจอครอบครัวนะกดดันตรงที่ว่าไม่ชอบกัน ครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบเขามากๆเลยคอมเมนต์มากๆเลยรู้สึกว่า ไม่สามารถพาคุณไปได้ตลอดรอดฝั่งหรืออะไรแบบนี้เป็นความเชื่อของเขาเนอะเป็นความเชื่อของด้านที่ผู้ใหญ่มองคนรอบข้างมองนะแต่ว่าตัวคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมุมมองมันต่างกันไปอยู่แล้วนะคะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ สถานการณ์ที่อึดอัดนะจากคนรอบข้างค่ะมาดูต่อกันนะคะว่ามีอะไรอีกบ้างนะ มีไพ่3ไม้ขึ้นมาค่ะแล้วก็ตามด้วยแฮงแมนค่ะแล้วก็5ดาบนะคะ นอกจากสถานการณ์เนี้ยที่ครอบครัวเพื่อน คุณพ่ออันนี้ก็เป็นไพ่ของคุณพ่อได้นะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ทั้งเป็นผู้ชาย หัวหน้านะมีการกดดันคู่ของคุณเนาะ นอกจากนี้เนี่ยกวางคิดว่าการที่คุณอยู่ห่างไกลกันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณ รู้สึกอึดอัด ไพ่สามไม้เนี่ยมันเป็นไพ่บ่งบอก ความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะคุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละทิศคนละทางอยู่ไกลกันนะคนละซีกโลกอะไรแบบนี้นะคะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่นานๆทีเจอกันทีเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้คนรอบข้างคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไปกันไม่รอดก็เป็นไปได้เนาะ แต่มันไม่มีใครรู้ดีนอกจากตัวเราเองเนาะนะ จากตรงนี้ค่ะกวางก็มองว่า ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าระยะทางก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะตอนนี้เลยนะเหมือนว่ามันเป็น topic ใหญ่มากกว่าเรื่องของคนรอบข้างอีก คนรอบข้างคือจะพูดยังไงก็พูดไปเถอะไม่ได้แบบซีเรียสอะไรแต่ณตอนนี้คุณรู้สึกว่าความห่างเหินน่ะมันสร้างความไม่เข้าใจกันด้วย สร้างความแบบ เมินเฉยอ่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรยังไงนะไม่ค่อยใส่ใจกันไม่ค่อยหวานกันเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยคือมันก็อยู่ห่างกันอยู่แล้วอ่ะมันก็ควรที่จะต้องใส่ใจกันมากขึ้นรับฟังกันมากขึ้นแต่ณตอนเนี้ยมันเหมือน ต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางอ่ะ เนี่ยมันก็รวมถึงคนที่เขาอยู่ด้วยกันด้วยนะอยู่ด้วยกันแบบอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่า ความคิดความอ่าน ทุกอย่างมันไปคนละทางจากเมื่อก่อนมันไปในทิศทางเดียวกันแหละแต่ณตอนนี้มันไม่รู้เป็นอะไรเนาะ คนนึงจะสลับซ้ายอีกคนนึงจะสลับขวา มันก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะหรือไม่ตัวคุณนั้นน่ะรู้ดีอยู่แล้วค่ะว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นที่ตัวคุณหรืออาจจะเกิดขึ้นที่ตัวเขาแต่คุณคิดว่า มันเป็นปัญหาที่ แก้ไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้หรอกมันก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็คุณก็อาจจะทนอยู่กับความคิดเนี้ย มานานพอสมควรละ นะคะมาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ มีไพ่เก้าไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วยไพ่เดอะซันนะคะแล้วก็เฮอร์มิตค่ะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันย์นะคะสามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ดูจากไพ่3ใบนี้ค่ะกวางบอกเลยค่ะว่าปัญหาทุกๆอย่างที่คุณเคยมีไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างนะคะ เรื่องงานนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางเนี่ย มันจะหมดไปเร็วๆนี้นะ คุณจะสามารถหาข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อตกลงได้ นะคู่ของคุณ ไพ่เดอะซันไพ่เดอะซันเนี่ยคือปัญหาหลายๆอย่างที่มันเคยผูกปมกันไว้ ยุ่งเหยิงเนี่ยมันสามารถคลายได้ นะคะหรือบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันแก้ไม่ได้อะมันมืดมนไปหมดมันไม่รู้หนทางเลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะคะไม่รู้ว่าจะพูดกับที่บ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาค่ะให้คุณรู้สึกได้ว่า เนี่ยแหละคือทางออกกวางก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เนอะเพราะว่ามันไม่มีตอนนี้ยังนึกไม่ออกถึงสถานการณ์อะไรแบบนี้นะคะว่ามันจะแก้ไขแต่เอาเป็นว่าปัญหาต่างๆที่คุณพบเจอ มันจะแก้ไขได้นะคะ ไพ่เก้าไม้เนี่ยไพ่เก้าไม้เนี่ยมันก็แสดงออกถึงปัญหาแหละที่คุณจะต้องรับมือเยอะแยะมากมายนะคือ เลข10เนี่ย10คือเต็มแม็กนะแต่นี้ก็คือ9แล้วนะ ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะแหละแต่มันก็ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ ดวงคุณอ่ะมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณอ่ะจะมีไหวพริบมากขึ้นด้วยแหละรู้ทางออก รู้แบบทางหนีทีไล่ว่าเราจะรับมือยังไงเราจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีนะคะเราไม่ต้องกลัวถ้าคุณคิดว่าสถานการณ์ของคุณมันตันมากๆเลยนะ อาจจะต้องพึ่งผู้ใหญ่ อาจจะต้องพึ่งผู้ใหญ่ นะคะ ลองดูนะอาจจะเป็นพึ่งผู้ใหญ่ที่เขาเป็นคนเงียบๆนะคะเนี่ย ไปปรึกษาเขาดูคนนี้เขาอาจจะ หาทางออกให้คุณได้เขาอาจจะไม่สามารถเข้ามาพัวพันสะสางปัญหาอะไรของคุณหรอกแต่ว่าเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดี นะคะกวางคิดว่าคนนี้ เป็น keyword อะ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ answer ของคุณเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้เลยอะนะคะดังนั้นก็อาจจะหาผู้ช่วยแบบนี้เนาะใครแบบมีพี่ที่ทำงานที่เรารู้สึกไว้ใจหัวหน้าที่เรารู้สึกไว้ใจหรือแม้กระทั่ง พี่ชายก็ได้นะพี่ชายที่เรารู้สึกไว้ใจอะไรเงี้ยลองไปเล่าปัญหาให้เขาฟังเนาะแล้วเขาก็อาจจะ มีแบบ เขาเรียกว่าไอเดียอะไรใหม่ๆที่จะให้คำปรึกษาเราก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะกวางคิดว่าชาวราศีกันย์เร็วๆนี้นะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนเนาะเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเคยค้างคาเนี่ยมันก็จะสะสางได้นะคะแล้วคุณก็จะได้รู้ว่า ใครดีใครไม่ดีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้น้องหมากวางเขาก็นั่งมองกวางอยู่นะ มาดูกันค่ะ ไพ่ขึ้นมานะคะเป็นไพ่2ถ้วยค่ะแล้วก็ตามด้วย King of Cup ค่ะแล้วก็ Hangman ค่ะ คุณสองคนก็รักกันดีอ่ะคุณสองคนก็รู้สึกว่า เราต่างคน แบบก็เป็นของกันและกันน่ะ มองตาก็รู้ใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ถูกสเปคแล้วคุณก็ถูกสเปคของเขามันมีความรักกันน่ะนะคะน่ะมันมีไพ่2ถ้วยขึ้นมายืนยันแล้วก็มีไพ่ King of Cup ขึ้นมายืนยันนะคะว่าตัวคุณกับตัวเขาอ่ะมีความรักให้กันและกันจริงๆนะคะแต่มันก็อาจจะติดปัญหาค่ะบางคู่บางความสัมพันธ์ที่ มันมีคนรอบข้างคอยยุแหย่หรือว่าคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้มันก็ทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันไม่โฟลว์ไปซะทีเดียว มันก็ยังมีอะไรติดขัด แต่ก็อยากให้เชื่อในความรู้สึกเชื่อในความรักที่เขามีจริงๆนะคะว่าเขาอะรักคุณจริงๆเนาะ นะแต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรติดขัดได้กวางขอนิดนึงละกันนะคะขอไพ่เพิ่ม Hangman ค่ะขอขยาย Hangman มีเรื่องราวติดขัดอะไรแต่จริงๆอะ Hangman เนี่ยมันก็เรื่องติดขัด เรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ เอามาดูต่อนะคะไพ่ขยายขึ้นมานะคะสองไม้ค่ะ ตามด้วย The Sun ค่ะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ อ่ะกวางตีความว่าอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ ค้างๆคาๆเนี่ยทำให้มันไม่โฟลว์สักทีเดียวก็อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่แหละ แล้วก็ระยะทางค่ะ หรือไม่ก็คุณกับเขาเนี่ยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลเน็ตเวิร์กซะส่วนใหญ่เนาะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน หรือว่าเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างถิ่นต่างแดน นานๆทีเจอหน้ากันที ถึงรักกันแต่ว่าระยะทางก็เป็นอุปสรรคซะเหลือเกินนะคะนะแต่ว่าไพ่มันก็ยังบอกอะค่ะว่าไม่ต้องกลัวเนอะไม่ต้องห่วงอะค่ะ นะไพ่ Hierophant กวางคิดว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ซื่อสัตย์พอสมควรเนอะ นะดังนั้นก็อาจจะให้โอกาสเขาหน่อยอะค่ะ กวางคิดว่าความรักเนี้ยมันมีโอกาสที่แบบ สดใสอะ <laughs> เสียงเปลี่ยน สดใสอะประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีกนะที่กวางอยากจะบอก อ๋อ อีกอันนึงค่ะ อีกสถานการณ์หนึ่งนะ สำหรับใครนะคะที่คบกับคนที่แบบ มีลูกติด หรืออาจตัวคุณอาจจะมีลูกติดนะคะ สิ่งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาให้กับคุณก็ได้นะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เข้าทางลูกค่ะ เขาบอกให้เข้าทางลูก นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะว่ากวางขอนิดนึงค่ะ อยากให้ไพ่เล่าเรื่องราวออกมาอีกนะคะ สัก3ใบเนาะ ลูกค่ะ <laughs> ลูกคือแบบเลียแบบ เลียไม่หยุดเลย อ่ะ มาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะที่ไพ่บอกมาค่ะ มีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Strength ค่ะ แล้วก็ไพ่3ดาบค่ะ กวางคิดว่าเรื่องราวในอดีตที่มันเคยช้ำใจอ่ะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ บางคนอ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตรักหรือว่าชีวิตอะไรเรื่องอะไรราวทั่วไปของฉันเนี่ยทำไมมันทุกข์ทนจังเลยทำไมมันรู้สึกว่ามีแต่เรื่องแย่ๆอะไรเงี้ย คนเราอะค่ะไพ่เนี่ย The Wheel of Fortune วางให้ดูเนาะมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะคนเราก็เหมือนอันนี้แหละค่ะชีวิตอะมันก็เดินเป็นวงกลมอะค่ะมันมีดีมันมีไม่ดีมันมีดีมันมีไม่ดีมันก็สลับกันไปกลมอย่างเงี้ยค่ะเดินไปเรื่อยๆดังนั้นก็เหมือนชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะ ตอนเนี้ยที่คุณเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนอะที่มันฝังใจแล้วแต่ เดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะคุณจะจัดการทุกๆอย่างได้ดีคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะจัดการมันได้เนาะอ่ะ เดี๋ยวกวางขอนิดนึงนะคะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้มี Queen of Swords ค่ะตามด้วย6เหรียญนะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ ตัวเขาเนี่ยคิดยังไงของความสัมพันธ์จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากที่จะ เร่งรีบในความสัมพันธ์อะไรสักเท่าไหร่เขาก็อยากแบบฟรีสไตล์เหมือนกันนะนะเขาก็อยากฟรีสไตล์อีกหนึ่งที่เขาอยากที่จะฟรีสไตล์เพราะว่าเขากลัวคุณค่ะ เขากลัวคุณค่ะ เหมือนเวลาที่จะเข้าหาคุณทีไรคุณก็จะแบบมีความแบบตั้งการ์ดตลอดเลยอ่ะ คุณตั้งการ์ดตลอดแล้วเขาจะเข้าไปหาคุณได้ยังไงอ่ะ ทำให้เขาก็ นะก็ยังไม่ได้ที่จะมี commitment นะเนอะนะบางคนมันก็ต้องเปิดทั้งคู่อ่ะถ้าไม่เปิดทั้งคู่มันจะไปด้วยกันได้ยังไงล่ะเนาะอ่ะ ก็ ให้คุณชาวราศีกันย์คอยพิจารณานะคะ มาดูไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันย์กันนะคะวันนี้กวางใช้ไพ่ Love Story Oracle Card นะคะก็คือสำรับนี้นะ กวางจับได้ไพ่ใบนี้ค่ะเขาบอกว่า Soul Connection นะคะกวางอยากให้เชื่อค่ะ คนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณคบอยู่เนี่ย อาจจะเป็น Soul Connection ของคุณก็ได้นะคะ ลองสังเกตเวลาตอนที่คุณเจอกันใหม่ๆคุณรู้สึกไหมว่า ทำไมเหมือนรู้จักกันมานาน ทำไมเหมือนรู้สึกคุ้นเคยกันจังเลยอ่ะเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะเนี่ยเพิ่งคุยกันแบบแป๊บแป๊บนะเนี่ยทำไมเหมือนเราสนิทสนมกันมาแบบโอ้เป็น10 ปีเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะเนี่ยแหละคือความหมายของ Soul Connection นะคะก็คือรู้สึกว่าเราทำอะไรมันก็แมทช์กันไปหมดเลยอะค่ะ รู้ว่าเขาชอบอะไรหรือว่าการที่เราชอบทานอะไรเขาชอบทานอะไรซึ่งมันเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็แมทช์กันเนาะ หลายๆอย่างมันมีหลายๆอย่างที่มันเหมือนกันนะคะลองสังเกตดูนะคะเนี่ยแหละมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ว่าคุณกับเขาสามารถไปด้วยกันได้อะค่ะ อ่ะกวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยละกันนะคะข้อความว่ามีข้อความอะไรนะที่เขาอยากจะบอกคุณนะตอนนี้นะคะ ขอสัก3ใบเนาะ เขาบอกว่าเขา อยากที่จะให้คุณน่ะอยู่ ด้วยกันนะตอนเนี้ยอยู่ข้างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอ่ะ คบกันแบบทางไกลก็ได้ค่ะ นะแสดงว่าไพ่ขึ้นมาก็ไปในทิศทางเดียวกันอยู่เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณเนี่ยคิดเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเนี่ยตลอดเวลาเลยค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งเขาบอกว่าคุณคือที่รักของเขานะคะ กวางคิดว่าวันนี้ ชาวราศีกันย์คือนอนหลับฝันดีแล้วล่ะ <laughs> ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ใส่เครื่องหมายแอดค่ะ แล้วก็ Kwangtarot ค่ะ หรือจะง่ายๆเลย คลิก ลิงก์ข้างล่างนะคะ หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะ กวางฝากกดไลค์หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ